นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็มาเจอกันในรายวิชา วิทยาการคำนวณนะคะ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะคะสำหรับครูนะคะ ครูชื่อว่านางสาวกนกพร ถวิลวงษ์นะคะ หรือเรียกว่าครูปุ๊กก็ได้เนาะ เรามาเช็คชื่อกันก่อนนะคะ เลขที่ 1 ค่ะ อาพร
มาค่ะ
ชาลิสา
มาค่ะ
นักเรียนก็มากันครบทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราก็จะเรียนในบทที่ 4 ก่อนอื่นเราต้องมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อน 1 นะคะ อธิบายลักษณะอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร 2. วิเคราะห์ความเปลี่ยนแปลงของอาชีพที่จะต้องปรับตัวในอนาคตนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อ 3 ก็คือ ตระหนักถึงความสำคัญของเทคโนโลยีสารสนเทศ ซึ่งในบทที่ 4 นะคะ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับอาชีพในยุคดิจิทัลนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ ให้นักเรียนเข้าไปที่ลิงก์ที่ครูส่งให้นะคะ เพื่อทำการทดสอบก่อนเรียนนะคะ เข้ามาในลิงก์นี้นะคะ เดี๋ยวครูเปิดให้ดูเนาะ เข้ามาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เข้ากันได้หรือยังเอ่ย
เน็ตช้าค่ะครู
เดี๋ยวครูจะรอนะคะ ถ้าเข้าได้แล้วให้คลิกที่แบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งข้อมูลสารสนเทศที่ครูได้เอามาให้นะคะ พอเข้าไปแล้วก็จะเป็นลิงก์ต่างๆ ให้เราเรียนคลิกเข้าไปที่แบบทดสอบก่อนเรียนเนาะ ก็จะได้หน้านี้มา ให้นักเรียนกรอกชื่อ อีเมล แล้วก็เลขที่นะคะ เข้าได้กันหรือยังคะ
เข้าได้แล้วค่ะ
โอเค ครูให้เวลา 5 นาทีนะคะในการทำ เริ่มได้เลยค่ะ ข้อสอบ 10 ข้อค่ะ
ต่อแล้ว
ทำเสร็จกันหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ครูจะสุ่มถามหนึ่งคนเนาะ ใครจะเป็นผู้โชคดีเอ่ย เอาคนส่งคนแรกแล้วกัน ชาลิสา
โอ้ โห โชคดีจังเลยค่ะ
ชาลิสาคิดว่า อาชีพใดบ้างที่ต้องใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาช่วยในการทำงานคะ
โปรแกรมเมอร์ค่ะอาจารย์
โปรแกรมเมอร์ โปรแกรมเมอร์เนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีสารสนเทศยังไงคะ มีการใช้
ก็ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการเขียนโปรแกรมแล้วก็ ออกแบบโปรแกรมพัฒนาโปรแกรมค่ะ
ก็ถูกนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มี สารสนเทศเทคโนโลยีเนี่ยก็จะไม่เกิดอาชีพโปรแกรมเมอร์ขึ้นมา ดังนั้น เทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยก็ต้องมีความสำคัญต่อโปรแกรมนี้เป็นอย่างมากนะคะ ต่อมานะคะให้นักเรียนแบ่งกลุ่ม กลุ่มละ 5-6 คนนะคะ คละชายหญิงเนาะ แล้วก็ถ้าแบ่งกลุ่มกันเสร็จแล้วให้ส่งตัวแทนออกมาเอาใบงานนะคะ เริ่มแบ่งกลุ่มกันได้เลยค่ะ
เราอยู่ด้วยนะ
ถ้าแบ่งกลุ่มกันเสร็จแล้วออกมาเอาใบงานนะคะนักเรียน ใบงานก็เป็นใบกิจกรรมที่ 9 นะคะ เรื่องอาชีพด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร อาพรคนแรกเลยเอาไปค่ะ ชลิสาค่ะ เอาไปนั้นเนาะ ครูจะให้นักเรียน ศึกษา เกี่ยวกับอาชีพด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะคะ ให้เวลา 10 นาที แล้วก็หลังจากนั้นจะให้ทำใบงานนะคะที่ได้ไป แล้วก็จะสุ่มถามอีกเหมือนเดิมนะคะ เริ่มศึกษา จากหนังสือก็ได้นะคะ นักเรียนอยู่ที่หน้า 80 หรือว่าจะหาเพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ตก็ได้ เริ่มเลยค่ะ เดี๋ยวไปข้างหน้าไปเลยไปตัดเอาก็ได้ นักเรียนอ่านทำความเข้าใจกันเสร็จแล้วนะคะ ทีเนี้ยเราจะมาดูในสไลด์กัน นักเรียนอ่านสไลด์ค่ะ หัวข้อที่ 4.1 ค่ะ
อาชีพด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร อาชีพด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มีความแตกต่างตามความเชี่ยวชาญ บทบาทหน้าที่ และความรับผิดชอบ สามารถแบ่งออกได้ 3 กลุ่มดังนี้
ตรงกับที่นักเรียนได้ไปศึกษามาหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ก็คืออาชีพ เกี่ยวกับเทคโนโลยีเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม ก็คือกลุ่มแรก กลุ่มที่ 1 กลุ่มอาชีพที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการสร้างชิ้นงาน ทางเทคโนโลยีสารสนเทศ นักเรียนอ่านตัวอย่างค่ะ แป๊บนึงนะ
อ๋อ
ตัวอย่างที่ 1 นักทดสอบค่ะ นักทดสอบ เขาทำอะไรคะ
มีหน้าที่ตรวจสอบและค้นหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมค่ะ
สำหรับนักทดสอบก็คืออย่างที่บอกก็คือเขามีหน้าที่ในการตรวจสอบหาข้อผิดพลาด โปรแกรมที่เกี่ยวข้องกับระบบสารสนเทศ โปรแกรมต่างๆที่
คล้ายๆโปรแกรมเมอร์ไหมคะ
คล้ายกันค่ะ แต่ว่านักทดสอบเนี่ยก็คือจะไม่ได้เป็นคนออกแบบโปรแกรม แต่เขาจะมีหน้าที่
ตรวจสอบ
ตรวจสอบหาข้อผิดพลาด
อ๋อ
ใช่ ต่อมาคือนักวิเคราะห์ระบบนะคะ นักวิเคราะห์ระบบทำอะไรบ้างคะนักเรียน อ่านตามสไลด์เลยค่ะ
ศึกษาวิเคราะห์ออกแบบและพัฒนาระบบสารสนเทศ ให้มีคุณสมบัติที่สามารถตอบสนองต่อความต้องการของผู้ใช้งาน
นักวิเคราะห์ระบบนะคะ ก็คือเขาก็จะวิเคราะห์ตัวระบบให้มันตอบสนองสำหรับผู้ใช้งาน ไม่ว่าจะเป็น ตัวผู้ดูแลระบบเนี่ย ว่ามัน เหมาะหรือเปล่า เหมาะสมกับการที่ ใช้งานหรือเปล่า นี่ก็เป็นแค่ตัวอย่างนะคะ นักเรียนก็จะเห็นในหนังสือนะคะ จะมีไม่ว่าจะเป็น ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคง ความปลอดภัยเนาะ นักเรียนดูที่หน้า 80 นะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ซึ่ง แต่ละอาชีพเนี่ยก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งก็จะเกี่ยวข้องโดยตรงกับการสร้างชิ้นงานนะคะ ทางเทคโนโลยีสารสนเทศเนาะ มากลุ่มที่2นะคะ นักเรียนตั้งใจฟังนะคะ เดี๋ยวครูจะสุ่มถาม กลุ่มที่2คือ นักเรียนอ่านตามสไลด์ค่ะ อ่านแค่หัวข้อนะคะ
กลุ่มอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการดูแลรักษาระบบสารสนเทศและประสานงานกับผู้ใช้
สำหรับตัวอย่างก็คือ
ผู้ดูแลรักษาระบบ
ผู้ดูแลระบบ ผู้ดูแลรักษาระบบถูกต้อง มีหน้าที่ในการบริหารจัดการระบบคอมพิวเตอร์ ตั้งแต่ติดตั้งกำหนดค่า บำรุงรักษาในส่วนของฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ แล้วก็ระบบเครือข่าย คือเขาจะดูแลตั้งแต่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในระบบตั้งแต่ ติดตั้งระบบเลย ต่อมาก็คือเจ้าหน้าที่ฝึกอบรมด้านเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ มีหน้าที่ออกแบบแผนการอบรม ประเมินประสิทธิภาพของการ ฝึกอบรมตามวัตถุประสงค์นะคะ แล้วก็กลุ่มสุดท้าย คือกลุ่มที่3นะคะก็คือกลุ่ม บริหารด้านเทคโนโลยีสารสนเทศก็คือจะเป็นกลุ่มที่คอยบริหาร ตัวอย่างนะคะก็คือผู้จัดด้านเทคโน ขออภัยนะคะผู้จัดการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เขาจะเป็นคนที่คอยสนับสนุน นโยบายแผนบริหารแล้วก็ งานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เพื่อที่จะ พัฒนาองค์กรต่อไปนะคะ ทั้ง3กลุ่มนี้ ครูจะให้นักเรียนยกตัวอย่างมา1กลุ่ม1อาชีพแล้วก็บอกความหมายบอกหน้าที่เขาด้วยนะคะ1คน ส่งตัวแทน1 คน
หนูค่ะหนูค่ะ
ค่ะชาลิสา
หนูขอยกตัวอย่างกลุ่มที่หนึ่งค่ะเป็นกลุ่มอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาและสร้างชิ้นงานทางเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ อาชีพที่หนูยกตัวอย่างก็คือโปรแกรมเมอร์ค่ะโปรแกรมเมอร์มีหน้าที่ออกแบบแล้วก็พัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ให้มีคุณลักษณะที่ตรงตามกำหนด แล้วก็ตอบสนองต่อความต้องการของผู้ใช้งานค่ะ
แล้วครูขอถามต่อหน่อยนะคะว่าโปรแกรมเมอร์เนี่ยสามารถที่จะทำควบคู่ไปกับอาชีพอื่นได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ตัวอย่างเช่น
อาจจะทำ ไปกับ เป็นนักวิเคราะห์ระบบก็ได้ค่ะ
แต่ถ้าเราแบบเป็นครูอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะเป็นนักออกแบบโปรแกรมได้ไหมเป็นโปรแกรมเมอร์ได้ไหม
มันจะเหนื่อยนะคะคุณครู <laughs> หนูว่ามันจะเหนื่อยนะคะ
จริงๆมันก็ทำได้นะคะแต่ว่าในการทำงานจริงๆอ่ะโปรแกรมเมอร์เป็นโปรแกรมที่ต้องใช้ระยะเวลาในการทำงานก็
ใช่
ค่อนข้างที่จะครอบคลุมต้องแบบศึกษารายละเอียด ถ้าเราจะทำควบคู่กันไปเนี่ยมันก็จะส่งผลให้เราอาจจะทำงานด้านใดด้านหนึ่งไม่ดีนะคะ ต่อมานะคะ ให้นักเรียนทำ ใบงานที่ครูได้แจกไปก่อนหน้านี้นะคะเป็นใบงานที่9เนาะ ให้เวลาทำกี่นาทีดีคะ
10 นาทีค่ะ มี3ข้อ10 นาที
โอเคให้เวลา10นาทีนะคะเริ่มทำได้เลยค่ะ นักเรียนทำใบงานกันเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ต่อไปครูก็จะสุ่มตัวแทนของกลุ่มนะคะ ออกมานำเสนอ เกี่ยวกับสิ่งที่นักเรียนได้เขียนลงไปนะคะ ถ้าพร้อมแล้วออกมาเลยนะคะ ข้อ1นะคะ นักเรียนยกตัวอย่างอาชีพหรือตำแหน่งงานภายในโรงเรียน พร้อมอธิบายอาชีพตำแหน่งงานเหล่านี้ว่าใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการทำงานอย่างไร ข้อ1อาพรตอบอะไรคะ
ครูนะคะ ครูกับผู้อำนวยการแล้วก็รองผู้อำนวยการค่ะ
แล้วยกตัวอย่างครูค่ะ ครูเนี่ยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยในการทำงานยังไง
ก็จะมีสอนนะคะ แล้วก็มีติดต่อสื่อสารภายในโรงเรียนค่ะ
ผลิตสื่อใช้ผลิตสื่ออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช้ผลิตสื่อในการเรียนการสอนค่ะ
ต่อไปส่งมาให้ชลิสาค่ะ ข้อ2ตอบมาข้อที่2ค่ะ นักเรียนยกตัวอย่างอาชีพอื่นที่ใช้เทคโนโลยีในการเข้ามาช่วยในการทำงานค่ะ แล้วก็ช่วยยังไง
เจ้าหน้าที่เทคนิคค่ะ ก็เจ้าหน้าที่เทคนิคนะคะจะใช้เทคโนโลยีในการซ่อมบำรุงรักษาเครื่องคอมพิวเตอร์ ติดตั้งโปรแกรมหรือว่าติดตั้งฮาร์ดแวร์ต่างๆ แล้วก็แก้ไขปัญหาที่อาจเกิดจากการใช้งานในอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ในองค์กรค่ะ
โอเค ขอบคุณนักเรียนมากๆค่ะส่งใบงานไว้ที่ครูนะคะ แล้วก็กลับไปนั่งที่ได้เลยนะคะ จากที่นักเรียนได้ตอบมานะคะว่า อย่างภายในโรงเรียนก็จะมีครู มีผู้อำนวยการ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะใช้เทคโนโลยีสารสนเทศที่ต่างกันออกไป แตกต่างกันออกไปนะคะ อย่างครูใช้ เทคโนโลยีสารสนเทศในการ ผลิตสื่อการสอน หรือใช้ในการสอน แม้กระทั่งในการสอนทุกวันนี้ มีโรคระบาดเกิดขึ้นมาเราก็ต้องเรียนออนไลน์กันใช่ไหมคะ เราก็จะเรียนผ่านระบบต่างๆ ซึ่งก็จะเกี่ยวเนื่องไปกับอาชีพอื่นที่จะต้อง พัฒนาระบบเหล่านี้ขึ้นมานะคะ อาชีพที่หลายๆคน ยังไม่เคยเห็นก็จะมี เยอะมากๆนะคะ นักเรียนสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้ใน ใบความรู้ สื่อการเรียนรู้ที่ครูเอาไว้ให้ในลิงก์นะคะ จริงๆอาชีพหลายๆอาชีพเนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่ามีสารสนเทศเข้ามา แล้วก็สารสนเทศเนี่ยก็เกิดขึ้นได้จากหลายๆอาชีพเช่นกันนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้เราได้เรียนเกี่ยวกับอะไรคะนักเรียน
อ่า
เกี่ยวกับอะไรไปบ้างเรียนผ่านมาเมื่อกี้
อาชีพใน ยุคดิจิทัลค่ะ
เราได้เรียนเกี่ยวกับอาชีพในยุคดิจิทัลนะคะ แล้วก็ได้ เล็งเห็นความสำคัญ ของอาชีพต่างๆเหล่านี้นะคะ ครูจะตรวจใบงานนะคะ แล้วก็มาบอกคะแนนในพรุ่งนี้เนาะในวันพรุ่งนี้ ค่ะสำหรับวันนี้นักเรียนทุกคนก็ น่ารักมากๆนะคะ ให้ความร่วมมือมีการทำงานเป็นกลุ่มที่ดีนะคะ สำหรับใบงาน ครูจะนำกลับไปตรวจนะคะ แล้วก็มาบอกคะแนนในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียน เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ หัวหน้าบอกทำความเคารพค่ะ
นักเรียนทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ คุณครู